สวัสดีครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับกับที่ร้าน P Motorbike นะครับผมจัดมาให้อีกแล้วครับสายคลาสสิกนะครับเจ้าพ่อคลาสสิกเลยครับ Triumph Street Twin เก้าร้อย นะครับคันนี้เป็น Gen สอง นะครับ Gen สอง มีได้ปั๊ม Brembo มีโหมดมาให้แล้วนะครับพร้อมกับของแต่งผมบอกเลยว่าคันนี้ทรงโก๋จัดๆเลยแบบดิบๆเลยใครชอบโหดๆหล่อๆดิบๆแบบนี้ห้ามช้าห้ามพลาดเพราะคันนี้นะครับถ้าจะเปรียบเหมือนก๋วยเตี๋ยวนะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งที่อร่อยที่ต้นทุนดีวัตถุดิบที่ perfect นะครับก็คือถ้าใครชอบทานได้เลยถ้าใครไม่ชอบปรุงต่อนิดหน่อยพร้อมจะไปในทางใน way ของคุณที่คุณชอบแน่นอนนะฮะกับเจ้า Triumph Street Twin เก้าร้อย คันนี้มาครับเราเข้ามาซูมดูรายละเอียดความสวยงามกับความคุ้มค่าคันนี้กันครับของแต่งนี่ครับผมบอกเลยชิ้นแรกนี่ครับแบรนด์เลยนะครับชิ้นแรก ไม motogadget นะฮะ ตัวนี้นะครับไม่เป็น ไม motogadget แท้นะฮะพร้อมขาจับทำมาอย่างดีนะครับไฟหน้าครับ custom นะครับไฟเลี้ยวซ้ายขวา motogadget ครับ โช้คสวยนะครับนี่ครับไม่รั่วไม่ซึมนะฮะรถวิ่งรถคันนี้ผมบอกเลยว่าวิ่งมาเพียง สองหมื่น กว่าโลนะครับนี่เดี๋ยวปิดให้เรียบร้อย รถวิ่งมาเพียงแค่ สองหมื่น กว่าโลนะครับยางหน้าเป็น Avon นะครับลายหนามนะครับทรงนี้เป็นทรงแบบทรง tracker นะฮะตัวนี้ครับถ้าเดิม ล้อเดิมครับของเจ้า Street Twin นะฮะจะเป็นล้อแม็กตอนนี้นะครับทำการเปลี่ยนล้อซี่ลวดมาให้เรียบร้อยนะฮะล้อซี่ลวดและวงล้อเนี่ยนะครับรวมขึ้นรวมยางเนี่ยผมบอกเลยว่า หน้าหลังเนี่ยมีแตะแตะสองหมื่นนะครับนี่ครับที่ผมบอกปั๊ม Brembo นะครับเป็นของเดิมติดรถนะครับถ้า Gen สองจะได้ปั๊ม Brembo จากโรงงานมาแบบนี้เลยนะฮะแล้วไล่มาดูทางด้านนี้ฮะทางด้านนี้นะครับในส่วนของรถคันนี้จะได้กาดหม้อน้ำนะครับอกล่างนะครับตัวบังโคลนมีเนียมถังมีเนียมนะฮะทุกคันนี้คือออกแนวแบบ คือแบบสีเนียมนะครับสีมีเนียมแท้ๆเลยนะฮะไม่ใช่สีทำเพราะว่าเป็นงานขึ้นรูปเป็นงานตัวถังนี่ก็เป็นตีมีเนียมนะครับตัวถังเดิมจากโรงงานผมมีให้นะฮะถังแท้จากเดิมโรงงานมีให้นะครับเป็นของเดิมติดรถจากคันนี้มาเลยนะฮะและ ตัวถังมีเนียมนี่ขึ้นใหม่ไม่ใช่ถูกนะครับหมื่นกว่าบาทแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นถังมีเนียมทรงทีร้อยนะครับถ้าใครแบบไม่ชอบจะไปแนวในเวแบบทำสีดำหรือแบบลายแบบคลาสสิกก็คือขัดลายตัดทำสนิมอะไรอย่างเงี้ยครับ ได้หมดเลยนะครับเป็นต้นทุนที่ดีมากนะฮะ crash bar แต่งนะครับเสานี้ไว้จับ accessory จับกล้องจับอะไรนะครับคอท่อ custom ทรงแบบลายควันโหดๆดิบๆแบบนี้เลยนะครับปลายทรงปลายทรงซาร์ดนะฮะ กาดเครื่องมีมาให้ครบพร้อมนะครับฝากระเป๋ามีเนียมบางหัวฉีดมีเนียมนะฮะไฟท้ายหลังครับ motogadget ขาจับ motone ฮะ โซ่ใหม่ครับสเตอร์สวยฮะพร้อมใช้กันเลยทีเดียวนะครับไฟท้ายคลาสสิกคันนี้แบบทรงดิบๆโหดๆเลยนะครับแต่ถ้าใครไม่ชอบนี่ไปไปแบบ คือต้นทุนมันดีอะทรงมาดีหมดแล้วตัวเบาะนะครับตัวเบาะตัดตูดเนี่ย แบบนั่งสองคนสบายนะครับเพราะว่าเบาะยาวเต็มเฟรมนะครับไม่สั้นจนเกินไปนะฮะสามารถใช้งานได้ จริงๆเลยแล้วก็แฮนด์ทรง Tracker เนี่ยเพียวกระทัดรัดนะครับแต่ถ้าใครบอกว่าอุ้ยแฮนด์มันดูหนุ่มนะเราสามารถต่อเปลี่ยนแฮนด์คือแบบเปลี่ยนแฮนด์มันไม่กี่บาทอะคือทรงคันนี้มันมาครบแบบครบเพียวหล่อทั้งคันอยู่แล้วแล้วที่สำคัญรถเนี่ยครับไม่ล้มไม่ชนไม่อุบัติเหตุหนักแน่นอนฮะแล้วก็ของที่ผมไล่มาทั้งหมดเนี่ยก็มีแบรนด์หลายชิ้นไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยว ตัวเรือนไมล์นะครับ อะไรต่างๆเนี่ยก็คือมาให้ท่านผู้ชมเนี่ยเลือกสรรที่แบบ คุ้มค่านะฮะเดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องกับเสียงท่อดูโหดดุดันแน่นอนนะฮะนี่ผมจับท่อให้ดูเลยนะเย็นๆเลยนะครับ ก็ไปครับเดี๋ยวเราลองฟังเสียงเครื่องเสียงท่อกันครับนี่ครับเดี๋ยวผมจับให้ดูก่อนนะนี่ดูครับ ดูครับ นี่ครับ ท่ออุ่นๆแบบเย็นๆเลยไม่ร้อนนะฮะเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังกันครับ ทีเดียวติดนะครับเดินเบานิ่งมากเดี๋ยวให้ฟังเสียงท่อ ท่อโหดมาก เสียงท่อดุดันเร้าใจนะฮะ เสียงเครื่องนวลๆฮะรอบนิ่งๆ ไปเดี๋ยวดูทรง feeling การขับขี่กันครับ ครับคันนี้จัดส่งมาได้แบบว่าดูกระทัดรัดมากจะเป็นรถที่ใช้งานชีวิตประจำวันก็ได้ขี่เล่นก็ดีนะครับแต่งตัวง่ายๆชิลๆขี่ได้สบายขี่กินกาแฟวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยขออภัยครับผมลืมเอาขาตั้งขึ้น ดูครับไฟเลี้ยวนี่ผมบอกเลยว่าเม็ดเล็กพริกขี้หนูนะฮะชัดเจนนะฮะไฟฉุกเฉินใช้ได้นะครับ ไฟสูงใช้ได้ครับเดี๋ยวเช็คก่อนคันนี้มีโหมดแล้ว อันนี้เป็นโหมดเลนเดี๋ยวเราไปโหมดออกแบบโหมดรถ โอเคครับโหมดโหมดรถ ไป เดี๋ยวว่างหาง่ายนะครับ ทั้งหมดทั้งคันที่ผมเล่ามานะฮะเอาแบบว่าเรียกว่าไงครับซื้อเวลาไม่ต้องซื้อความหวังซื้อความสำเร็จไปเลยนะฮะมีตังแนะนำให้ซื้อความสำเร็จนะครับอย่าซื้อความหวังคันนี้ครับหล่อสำเร็จรูปแบบนี้นะขออนุญาตเปิดราคาเพียง สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทฟังไม่ผิดแน่นอนครับ สองแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทรับประกันเครื่องยนต์รับประกันระบบไฟรับประกันระบบกล่อง อี ซี ยู และก็รับประกันระบบเบรกเบรก เอ บี เอส ให้เต็มหนึ่งปีกรณีมีปัญหาใดๆนะฮะเข้าศูนย์ได้ทันทีนะครับซ่อมศูนย์ทันทีนะฮะแล้วก็มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ท่านผู้ชมนะครับตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับใช้กันแบบอุ่นใจแบบสบายใจนะฮะซื้อรถมือสองได้เงื่อนไขใกล้เคียงรถป้ายแดงต้องนึกถึง P Motorbike นะครับและที่สำคัญ เรามีกุญแจให้สองดอก book service คู่มือแฟ้มเปรียบเสมือนคุณออกรถป้ายแดงได้ของแต่งหล่อๆแบบนี้ย้ำนะฮะถังเดิมมีให้นะครับเพื่อยืนยันความมั่นใจว่าไม่ใช่รถที่เกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนครับเบอร์ติดต่อผมครับ ศูนย์ หก สอง ห้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง เก้า นะครับช้าอดหมดนะครับและจะเสียใจรถ custom หล่อๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะฮะแต่ละทรงแต่ละคันมีเสน่ห์เฉพาะตัวถ้าชอบคันนี้ตัดสินใจให้ไวครับสวัสดีครับ